แจ้งข่าวดีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเตรียมเฮกันได้เลยนะคะ รายเก่านั้นเตรียมรับเงินนะคะส่วนรายใหม่เตรียมลงทะเบียนวันไหนดูด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวให้กับพี่ป้านาอากันอีกเช่นเคยนะคะใครนะคะที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าจะได้เงินจากโครงการอะไรใครมีสิทธิ์ได้บ้างกลุ่มไหนจะได้บ้างนะคะนอกเหนือจากบัตรคนจนแล้วนะคะก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 13 มกราคม 65 นะคะบุ๋มก็ไปเจอข้อมูลมานะคะจาก ข่าวกระทรวงการคลังนะคะเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าเมื่อวันที่ 5 มกราคม 65 ที่ผ่านมานั้นนะคะได้มีการประชุมหารือกันแล้วนะคะเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นะคะซึ่งจะเริ่มขึ้นนะคะในเดือนมีนาคม 65 นี่เองนะคะ 1 มีนาคม 65 ค่ะจนถึง 30 เมษายน 65 รวมระยะเวลาก็ 2 เดือนด้วยกันนะคะซึ่ง กำลังหารือนะคะว่าจะให้ในวงเงินเท่าไหร่กันบ้างนะคะและเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั้นนะคะก็กำลังหารือนะคะว่าจะมีการเพิ่มวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะซึ่งในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 4 นั้นนะคะก็จะย่นระยะเวลาขึ้นมาให้ทุกคนนะคะได้ลงทะเบียนได้เร็วขึ้นนะคะและในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะคะก็ต้องชะลอออกไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ระบาดในระลอกใหม่กันอีกแล้วนะคะทุกคนสรุปแล้วนะคะใครที่เป็นรายเก่าก็เตรียมรับเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อของทางรัฐบาลนะคะที่จะมีให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะส่วนใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็ เตรียมลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสที่ 4 นั่นเองนะคะและอีก 2 ล้านคนนะคะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะที่จะมีการ เติมเงินเข้าให้นะคะกลุ่มเปราะบางจากเราชนะนั่นเองนะคะก็ได้ต่อเนื่องกันมานะคะสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายบัตรประชาชนนั่นเองนะคะกลุ่มบัตรประชาชนนั้นนะคะเขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบางจำนวน 2 ล้านคนนะคะ ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่ามีการประกาศออกมานะคะ ว่าจะให้วงเงินคนละเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้กับพี่ป้าน้าอาทุกคนได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะคะ ยังไงก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปทุกๆวันนะคะ ข่าวสารการแจกเงินการกู้เงินจากทางธนาคารต่างๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ